สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ หวังว่าทุกคนคงมีความสุขในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาจับไพ่นะคะ จับไพ่ลองดู ไพ่ Tarot นะคะสำหรับ ชาวราศีเมษนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะคะ วันนี้ที่นี่วันที่สี่นะคะมกราคมนะคะ จะมาจับไพ่และทำนายให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภานะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเนาะ ยังไงจับไพ่เนี่ยมันก็เอ่อ เราวันนี้เราจะไม่ได้มาดูดวงหรือทำนายพื้นดวงตามโหราศาสตร์เรามาจับไพ่กันเฉยๆนะคะเอาวันนี้เปิดมาเนี่ยขึ้นมาก็เป็น The Justice เลยสำหรับหลายๆคนนะคะที่คิดหรือว่าถามคำถามอะไรที่เกี่ยวกับว่าจะสำเร็จไหมจะได้ไหมสิ่งที่ถามที่อยากจะทราบเนี่ยนะคะขึ้นมาไพ่พระพิฆเนศก็ขึ้นมาใบแรกเลยคือ The Justice นะคะ The Justice เนี่ย มันเป็นอะไรที่สำเร็จอยู่แล้วนะคะถามว่าได้เลื่อนขั้นไหมได้เลื่อนตำแหน่งไหมสอบแข่งขันได้ไหมคือจะบอกว่าไพ่ใบนี้นะคะงานเด่นมากๆนะคะ ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้มีการ ชนะสอบแข่งขันได้เข้าเรียนที่ใหม่หรือว่าไม่ว่าจะแข่งขันเรื่อง การสัมภาษณ์งานหรืออะไรเนี่ยเด่นมากๆนะคะประสบความสำเร็จแน่นอนแล้วก็ให้ระวังเรื่องเอกสารกฎหมายนะคะอาจจะต้องได้กลับไปแก้ไข เอกสารที่เคยเซ็นไปแล้วหรือยื่นไปแล้วแล้วมันมีผิดหรืออาจจะต้องขอเอกสารเพิ่มหรือมีการเซ็นสัญญานะคะไม่ว่าจะซื้อบ้านใหม่ซื้อรถหรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยน่าจะได้มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นเซ็นสัญญาในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเซ็นสัญญาเรื่องการเข้าทำงานที่ใหม่ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมเปิดศักราชมามกราคมนะคะก็มีข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษขึ้นมาตั้งแต่ไพ่ใบแรกเลยแล้วเป็นการตอกย้ำความสำเร็จเข้าไปอีกเพราะว่าไพ่ใบที่สองที่ขึ้นมาก็คือเจ็ดเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่า มันจะต้องลงมือทำ หนักมันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนึงหรืออะไรแต่สำเร็จแน่นอนนะคะการเงินเนี่ยก็มีแนวโน้มมั่นคงในอนาคตได้นะคะสำหรับคนที่เริ่มคิดจะทำธุรกิจเนี่ยก็สามารถเริ่มได้ไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะเจ็ดเหรียญเนี่ยแปลว่าใครๆหลายๆคนตอนนี้อาจจะมีคิดเริ่มได้เริ่มหรือว่าได้เห็นบางสิ่งบางอย่างในการที่จะเปลี่ยนแปลงในชีวิตเดิมๆแล้วอาจจะเอ่อย้ายที่ทำงานนะคะหรือว่าอาจจะเริ่มคิดที่จะลงทุนทำธุรกิจของตัวเองนะคะหรือว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่บอกตั้งแต่ใบแรกที่ขึ้นมานะคะก็คือชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในเดือนมกราคมจะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใดจะชัดเจนเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะแล้วใบต่อมาก็ขึ้นมาอีกว่า สี่ไม้เท้านะคะ Four of Rods นะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ย แหมจะบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของความรักเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำเร็จเฉลิมฉลองได้รวมถึงใครที่คิดที่จะเปิดธุรกิจแล้วถามว่าดีไหมทำกิจการอะไรได้อะดีไหมใครๆที่จับไพ่ได้เจ็ดเหรียญขึ้นไปเนี่ยสามารถเริ่มธุรกิจได้นะคะอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าจับไพ่แล้วขึ้นเป็นในไพ่ตัวตนเนี่ยขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญเนี่ยยังไงก็เริ่มธุรกิจได้ไม่ขาดทุนอย่างแน่นอนแล้วไพ่ใบต่อมาก็ขึ้นเป็นสี่ไม้เท้าอีกเพราะฉะนั้นมันยิ่งตอกย้ำความสำเร็จค่ะว่าสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันสำเร็จแน่นอนให้เตรียมฉลองได้เลยนะคะรวมถึงเริ่มธุรกิจเนี่ยอาจจะเป็นขนาดย่อมก่อนนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีบ้านใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมเออหรือใครบางคนที่แบบแหมถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยตามติดจีบเขามาตั้งนานและตอนนี้สาวเจ้าหรือพ่อหนุ่มก็อาจจะตอบรับแล้วรวมถึงคนที่มีครอบครัวหรือว่าไม่โสดเนี่ยนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะแฟนรักแฟนหลงมากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นช่วงที่อยากจะไปฮันนีมูนหรือใช้เวลาร่วมกันนะคะเพราะว่าตอนนี้อาจจะมีกักตัวหรืออะไรกันนะคะไม่ได้ไปไหนก็อยู่ด้วยกันรอบสองนะคะฮันนีมูนกักตัวกันอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะรวมถึงคนที่กำลังคบคบกันอยู่เนี่ยก็อาจจะได้มีเรื่องของขยับขยายความสัมพันธ์ที่มันซีเรียสมากขึ้นนะคะความรักที่เริ่มจะลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีเมษแต่ก่อนหน้านี้ที่เคยที่เคยดูดวงไปให้แล้วเนี่ยนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยในเดือนมกราคม หรือทั้งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่แบบพุ่งดิ่งขึ้นอย่างนี้เลยค่ะหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีความสุขสมหวังแฮปปี้สุดๆแน่นอนนะคะในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษจะเด่นมากๆที่สุดก็คือเรื่องงานนั่นเองนะคะอาจจะได้งานที่ดีงานที่สมหวังงานที่แบบ ให้ผลตอบแทนหรือรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจแม่และดีใจกับชาวราศีเมษด้วยเพราะว่าไพ่ที่ออกมาแต่ละแต่ละใบเนี่ยออกมาดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าใบต่อไปก็ได้ King of Cup นะคะ King of Cup เนี่ยหมายถึงข้อเสนอเออบางคนอาจจะได้มีคนเนี่ยเข้ามาเสนอบางอย่างถ้าในเรื่องของความรักอาจจะมีแบบเข้ามาจีบหรือว่าช่วงเนี้ยช่วงมกราเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีเสน่ห์นะคะหรือคุณเองก็มีความลุ่มหลงในความรักพอสมควรในช่วงมกราเพราะอย่างว่านะบรรยากาศมันพาไปอากาศเย็นๆสบายๆนะคะแล้วก็เพิ่งจะผ่านเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเทศกาลแห่งความสุขมานะคะช่วงนี้ก็เลยจะแบบว่าปลื้มๆหลงๆรักเอยเตยหอมกันอยู่นะคะช่วงนี้ใครที่เป็นคนโสดเนี่ยอาจจะพบรักที่ดีหรือคนดีที่มีความจริงใจเข้ามานะคะรวมถึงคนที่คบกันมานานเนี่ยอาจจะ ได้มีโอกาส โดนขอแต่งงานนะคะหรือคุณเองอาจจะขอแต่งงานเขานะคะช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่มีความสุขความสบายใจมากๆ King of Cup เนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นอะไรที่ดีสุดๆนะคะก็ขอให้มั่นใจนะคะว่าจะเกิดเรื่องดีๆกับคุณแน่นอนในด้านของความรักแต่ส่วนของเรื่องงานเองเนี่ย King of Cup เนี่ยก็หมายถึงความสำเร็จอีกเช่นกันค่ะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาสี่ใบติดอย่างเงี้ยนะคะ จะบอกว่าเรื่องงานมันเด่นมาก ถ้าคุณไม่คิดที่จะไปทำงานที่ใหม่หรือว่าได้เปลี่ยนงานนะ อาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จากบริษัทเดิม แต่มันอาจจะเหนื่อย หมายถึงว่าไง หมายถึงว่าเพิ่มเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วเนี่ย ภาระหน้าที่มันมากขึ้น ผลตอบแทนเนี่ยมันอาจจะแบบ เข้าใจไหมว่ามันเป็นปีโควิด เป็นปีที่ต่อเนื่องมาจากปี สองพันยี่สิบ แต่ถามว่ามันดีกว่าปี สองพันยี่สิบ ไหม มันแน่นอนอยู่แล้ว มันดีกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แน่นอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่มันช่วง สาม เดือนแรกเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนค่อยๆทยอยดีขึ้น ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนเลื่อนตำแหน่งปุ๊บเงินเดือนก็จะปรับ ปั๊บหรืออะไรยังไง มันอาจจะต้องมีอะไรติดขัดที่ทำให้คุณรู้สึกว่า แหมทำไมมันยากจังนู่นนี่นั่นนะคะ แต่เชื่อเถอะขอให้รอเวลาที่เหมาะสมอย่างที่เคยดูดวงไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะคะว่าประมาณมีนาคมปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยก็ให้นับว่าเป็นเมษาละกันนะคะ ต้นเดือนเมษาจริงๆดวงดาวมันย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ พอทีเนี้ยบางทีไม่อยากให้ไปจำวันที่กันไง ก็ให้จำว่าพอเริ่มศักราชเมษาเมื่อไหร่เนี่ยเดือนเกิดนะ อะไรๆก็จะดีขึ้นและยาวไปจนถึงเกือบสิ้นปีเลยกันยานะคะ แล้วมันจะไปหยุดชะงักอยู่แค่ประมาณ เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วพฤศจิกาพฤศจิกายันสิ้นปีเนี่ยก็เป็นอีก เอ่อระลอกสองที่จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษแล้วดูสิ ใครที่คิดจะแต่งงานนะคะ หรือแต่งงานมานานแล้วไม่มีลูกหรือว่าเอ่อเด็กดื้อต่างๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกวัยรุ่นเนี่ยเอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่ต้องรับมือหนักกับบุตรบริวารอย่างมากเลยนะคะ มันจะมีสองช่วงนะคะสำหรับ คนที่มีลูกวัยรุ่นเนี่ยอาจจะแบบดื้อแล้วก็จะมาเริ่มเริ่มดีเนี่ยสิงหากันยาตุลาไปปลายปีและเริ่มดีขึ้น แต่จะบอกว่าลูกบุตรบริวารของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำเขาเรียกอะไรทำความปลาบปลื้มเออเหมือนเขาดีขึ้นเหมือนแบบว่าวันเวลาผ่านไปกลุ่มเพื่อนที่คบเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อขึ้นใบที่ห้าเนี่ย ten of cups นะคะหมายถึงครอบครัวเนี่ยก็จะสุขสมบูรณ์มากขึ้นมีความสุข แล้วก็คุณก็มีความพอใจในครอบครัวนะคะรวมถึงความเขาเรียกอะไรมั่งคั่งรุ่งเรืองที่มาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนมีวันเวลาเก่าๆได้นั่งทานข้าวด้วยกันหรือบางคนเนี่ยที่ไม่ได้เจอลูกเจอเต้านะคะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่นะคะก็จะมีการที่กลับมารียูเนียนอยู่กันเป็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตารวมถึงคนที่คิดที่กำลังจะตั้งท้องนะคะหรือว่ามีบุตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเป็นปีที่ดีมากและเป็นปีวัวนะคะวัวเนี่ยเป็นปีวัวทองแท้ๆนะคะไม่ใช่อย่างที่เขาเรียกกันอะไรก็หนูทองอะไรก็ทองไปหมดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ใช่ทองจริงๆแต่ว่าปีนี้ เป็นปีวัวทองจริงใครที่ คิดว่าอยากจะมีลูกมีลูกมีบุตรเนี่ยนะคะก็เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ต้นปีนะคะจะได้คลอดภายในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยเป็นอะไรที่ปีวัวทองเนี่ยนะคะจะเเขาเรียกว่าอะไรบุตรบริวารเนี่ยจะนำพามาซึ่งความสุขโชคลาภนะคะทำให้ครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวนะคะหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนที่แบบคบกันอาจจะมีระหองระแหงทะเลาะกันนู่นนี่แต่พอมีลูกมีบุตรแล้วเนี่ย หายไปเลยนะคะแบบเหมือนมีลูกแล้วทำให้ครอบครัวดีขึ้นสำหรับชาวราศีเมษจริงๆราศีเมษเนี่ยมีลูกแล้วดีนะคะยิ่งเอ่อเดี๋ยวเราต้องมาดูดวงกันแต่ละคนว่าใครจะต้องเป็นผู้หญิงก่อนหรือผู้ชายก่อนอันนั้นมันคือต้องไปดูพื้นพื้นดวงตามวันเกิดลัคนาเกิดอีกทีแต่ถามว่าลัคนาราศีเมษเนี่ยมีบุตรแล้วจริงๆแล้วจะ เป็นอะไรที่ส่งเสริมอย่างน้อยๆเราก็ขยันขึ้นนะคะเพื่อ จะหาเงินมาเลี้ยงดูบุตรเนาะแต่จะบอกว่าสิบ ไพ่สิบถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีเพราะเป็นเกี่ยวกับ จริงๆแล้วรูปถ้วยเนี่ยมันก็หมายถึงอารมณ์ความรักครอบครัวเรื่องส่วนตัวเป็นไพ่ธาตุน้ำเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสายน้ำมันสงบนิ่งเมื่อไพ่มันออกมาสิบถ้วยเต็มเนี่ยคือหมายถึงความสุขความพอใจในครอบครัวความรุ่งเรืองมั่งคั่งฐานะการเงินขยับขยายมากขึ้นเป็นไพ่ที่แบบเหมือนความรักดีที่สุดนะคะแต่จริงๆแล้วสองถ้วยก็เป็นไพ่ความรักที่ดีอีกใบหนึ่งเช่นกันนะคะอันเนี้ยจะบอกว่าลูกที่เกิดมาก็เป็นลูกดีอืมส่งเสริมครอบครัวนะคะแล้วก็ลูกที่จะดีขึ้นหมายถึงว่าคนที่เกิดมานานแล้วลูกที่เป็นวัยรุ่นหรืออะไรเขาก็จะมีการที่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นรวมถึงถ้าถามเรื่องการงานก็เป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าดีสุดๆนะคะแล้วแถมใบต่อมาก็เป็น Wheel of Fortune อีกนั่นแน่ นี่นะคะ Wheel of Fortune วงล้อ นะคะ มันหมายถึงความโชคดีอีกแล้วก็ให้ดูใบถัดใบต้นกับใบครอบคลุมที่หลังใบที่คล่อมกันอยู่เนี่ยนะคะก็คือก่อนหน้าก็คือได้สิบถ้วยถูกไหมคะสิบถ้วยแล้วก็เป็น Wheel of Fortune แล้วก็ได้ The High Priestess ครอบไว้ทั้งหมดเลยมันเป็นอะไรที่ เขาหมายถึงว่าความสำเร็จมันรออยู่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะคะเนี่ยใครมีโอกาสนะคนที่คบกันมานานๆแล้วหรือคบกันมาได้ระยะหนึ่งบ่มเพาะความรักมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ขอแต่งงานและจริงๆเนี่ยการแต่งงานในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่จะดีแล้วก็นำโชคนำความร่ำรวยนะคะนำความมั่นคงมั่งคั่งมาสู่คุณทั้งคู่ด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ย The High Priestess เนี่ยก็ยังหมายถึงความสำเร็จที่มันแบบว่า มันเกิดมาจากการที่คุณทำมาก่อนหน้านี้คบกันมาสักระยะหนึ่งหรืองานที่ลงมือทำไว้แล้วยังไม่เห็นผลความสำเร็จมันรอคุณอยู่ในเร็วๆนี้ Wheel of Fortune เนี่ย ก็คือเหมือนกับคล้ายๆว่าทำอะไรไว้มันก็จะได้ตอบแทนกลับคืนมานะคะหมายถึงโชคลาภด้วยนะคุณอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้โชคดีนะคะรวมถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มันดีขึ้นรวมถึงมรดกหรือว่าของขวัญที่ถูกใจนะคะมีความเป็นไปได้ในในคำถามของคุณเช่น ไปสมัครงานจะได้ไหมก็มีความเป็นไปได้นะคะ รวมถึงความรักก็ราบรื่นด้วย มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีจริงๆเลยนะคะ The Wheel of Fortune เนี่ยรวมถึงใครที่เป็นนายหน้าหรือทำการค้าขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ รถเป็นนายหน้าค้า ของชิ้นใหญ่ๆ อะไรที่มันเป็นของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เป็นสมบัติชิ้นใหญ่ก็อาจจะนำกำไรมาให้ได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงใบนี้ Wheel of Fortune เนี่ยมันอาจจะหมายถึงกงล้อวนกลับมา อาจจะมีคนที่บางคนอาจจะรอคอยแฟนเก่ากลับมา หรือเพื่อนเก่าหรืองานเก่าติดต่อกลับมาหลังจากที่ตกงานมานาน ก็อาจจะมีโอกาสที่ ได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วน ต่อไป Eight of Swords ในไพ่ Tarot ทั่วไปก็จะเห็นเป็นหนึ่งดาบที่ถืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีโปรยไป ก็คือหมายถึงว่าเป็นความสำเร็จนั่นเองนะคะ Eight of Swords หนึ่ง หนึ่งดาบเนี่ยเป็นอะไรที่ชัยชนะ ถามว่าเป็นการเลิกดีไหมที่จะ ย้ายบ้าน ย้ายงานนะคะ หรืออะไรต่างๆ เป็นการเริ่มต้น เป็นฤกษ์ดีในการที่จะเริ่มต้น หรือว่าเป็นช่วงที่ควรจะตัดสินใจในด้านการงานหรือความรักนะคะ รวมถึงการเผชิญหน้าในสิ่งที่คุณกลัวอยู่ มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและดีขึ้นและประสบความสำเร็จนะคะ ทำไมถึงทายอย่างนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ที่เปิดมาตั้งแต่เปิดมาเนี่ยยังไม่มีไพ่เสียเลยสักใบ เป็นไปในทิศทางในแนว positive แนวแนวบวกทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณพยายามถามอยู่เนี่ย ถ้าถามไม่ว่าจะคำถามอะไรจะตอบเป็น positive หมดเลย เพราะว่าไพ่มันออกมาแบบเรียง ค่อยๆเรียงมาเป็นลำดับเลยว่าสิ่งที่คุณคิดหวังไม่ว่าจะเรื่องความรักครอบครัวการงานเนี่ยมันจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงและเป็นไปในทางที่ดี แล้วก็ Eight of Swords เนี่ยส่วนใหญ่ จะเป็นเรื่องชัยชนะทางด้านการแข่งขัน การงานนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งมั่นทำมาตลอด หรือว่าคุณมีโปรเจกต์อะไรที่แบบว่าอยากจะเปิดร้าน หรือว่าทำงานร่วมกันกับโครงการอะไรต่างๆที่มันใหญ่แล้วมีความรู้สึกว่าเปิดซองประมูลจะได้หรือไม่เนี่ย คือได้แน่นอนนะคะ มันเป็นชัยชนะ มันหมายถึงชัยชนะ หมายถึงฤกษ์ดีของการเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วใบต่อไปก็ยังมาได้อัศวินถือถ้วยอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นข้ออย่างอื่นไม่ได้เลย เพราะว่ามันหมายถึง ข้อเสนอดีๆที่เข้ามาที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปเลย เปลี่ยนแปลงไปจากสิ่งเดิมๆ รวมถึงการถูกขอแต่งงานด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องความรักเนี่ยก็เป็นการที่แบบว่าเขาเรียกว่า พบรักที่ดี มีคนจริงใจนะคะ อาจจะมีการขอแต่งงานอย่างที่บอก แล้วก็เรื่องการงานเนี่ย อัศวินเนี่ยเขาถือถ้วยมาเนี่ย มันประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะถ้าทำธุรกิจส่วนตัวร่วมกับคนรักคู่ครองนะคะ หรือคนในครอบครัวก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ แต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เพราะว่าคนในครอบครัวเราเนาะ บางทีคุยกันเนี่ยมันยากเหลือเกิน มันยากกว่าการที่คุยกับคนอื่นนะ เพราะว่าคนในครอบครัวบางทีความเกรงใจมันน้อยกว่าการที่คุยกับคนอื่นเนาะ มันก็เป็นเรื่องอะไรที่เป็นธรรมชาติของทุกครอบครัวอยู่แล้ว แต่ว่าขอให้อดทนจับมือจูงกันไปความสำเร็จมันรออยู่แน่นอนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพ นิดนึงปวดหลังคิดมากเครียดไมเกรนเนี่ยนะคะก็จะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะในช่วงเดือนมกราคมปีนี้อีกนะคะที่ทายกันอยู่นี้รวมถึงบางคนอาจจะคิดมากเรื่องการโยกย้ายเขาเรียกว่ากังวลหรือกลุ้มใจนั่นเองบางคนอยากจะย้ายบ้านมีบ้านหลังใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือที่ที่ใหม่ที่มันใกล้ที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คิดมากหมายถึงว่ากังวลอ่ะมันเคยติดที่มันเคยติดทางการที่จะเปลี่ยนงานใหม่ซึ่งโยกย้ายไปมันก็ดีขึ้นแต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณกังวลอะวิตกกังวลว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นไหมเพราะฉะนั้นจะเตือนชาวลัคนาราศีเมษจริงๆแล้วชาวเมษเป็นคนที่ คิดเยอะคิดมากคิดละเอียดนะคะช่วงนี้มันก็เลยอาจจะทำให้คุณมีความ รู้สึกขี้เกียจเบื่อเศร้าเหงาเซ็งอาจจะไม่ค่อยมีความสุขทั้งๆที่ จริงๆแล้วเนี่ย ทั้งๆที่จริงๆแล้วดวงคุณกำลังไปได้ดีกำลังมีความสำเร็จที่จะรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปอมทุกข์ไม่ต้องไปลังเลในความสัมพันธ์ไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องกังวลกุ้มใจอะไรดังนั้นเพราะว่ามันจะค่อยๆขยับขยายดีขึ้นไปเองเมื่อเดือนเมษาก้าวเข้ามานั่นเองนะคะก็คืออีกไม่กี่เดือนเองอะจริงๆเดินวกไปวนมาแป๊บๆเดี๋ยวก็มีนาเมษาแล้วเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแค่ช่วงสั้นๆจะบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยทุกข์ทรมานมาแหมเป็นปีๆนะรออีกแค่ สองสาม เดือนก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาจับไพ่อีกสามใบดีกว่าขอเลือกเป็นไพ่ที่สำรับนี้ที่ชอบที่สุดนะคะแล้วก็ช่วงที่สลับไพ่เนี่ยก็ขอให้ทุกคนอธิษฐานไปด้วยว่าอยากจะถามอะไรเนาะแล้วไพ่เปิดออกมาสามใบจะได้เป็นคำตอบนะคะถ้าไพ่เปิดโอกาสให้คุณได้ทราบก็จะตอบออกมานะคะตามไพ่เลย อ่ะอธิษฐานนะคะ อ่ะ ขอเป็นตัวแทนจับนะคะสิ่งที่คิดที่มุ่งหวังไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะอืมมันได้ถามเรื่องเงินก็ได้เงินสิจ๊ะก็ได้สิบเหรียญอีกแล้วนะคะสิบเหรียญเนี่ยมันก็หมายถึงร่ำรวยกิจการรุ่งเรืองนะคะรวมถึงการแต่งงานก็อาจจะแหมเอ๊ะจริงๆไพ่การแต่งงานเนี่ยมันขึ้นมาหลายใบมากเอ๊ะชาวเมษคนไหนที่กำลังจะแต่งงานหรือถูกขอแต่งงานคุกเข่าอะไรอย่างเงี้ยเออมาเล่าให้ฟังบ้างเนอะว่ามันเออมันจริงตามไพ่บอกหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันขึ้นมาหยิบสองครั้งก็มีไพ่ขอแต่งงานเป็นไพ่แบบเออน้องสงสัยสงสัยจะมีดวงจริงๆนะคะอ่ะสิบเหรียญสิบเหรียญ เห็นไหมเงินเต็มไปหมดหมายถึงอะไรอ่ะก็ร่ำรวยอาจจะได้รับเงินรับมรดกหรือว่าได้ของขวัญที่ถูกใจหรือกิจการรุ่งเรืองในช่วงปีใหม่เนี่ยนะคะอาจจะทำมาค้าขึ้นนะคะรวมถึงถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีความสุขกับความรักมากๆรวมถึงซื้อบ้านหลังที่สองที่ใหญ่กว่าเดิมอย่างที่พูดไปแล้วนะคะรวมถึงอาจจะได้การที่แบบ ซื้อของให้คนในครอบครัวหรือมีการต่อเติมบ้านถ้าไม่ได้ซื้อบ้านใหม่คือต่อเติมขยับขยายให้มันดีขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยความคำว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าแหมจะต้องเปลี่ยนแปลงแบบวินิสมาลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่การที่ทำที่อยู่อาศัยหรือการซ่อมแซมบางอย่างให้มันอยู่และสบายขึ้นมันก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะไม่ว่าใครจะถามว่าอะไรเนี่ยเออเงินก็มีโอกาสที่จะได้นะคะได้เงินบางคนอาจจะได้มาแล้วตั้งแต่ช่วง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะอาจจะมีโอกาสได้เงินก้อนมาแล้วจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงวาสนาของแต่ละคนแต่อาจจะได้เงินมาแล้วนะคะในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าช่วงนี้เราก็มาช้าเนาะเราก็มาดูช้าอ่ะอีกสองใบนะคะอธิษฐานนะอยากจะถามเรื่องอะไรนะคะ อ่าจับ อืมเนี่ยก็บอกบอกอยู่แล้วว่าทำไมอะถึงคิดมากก็เหมือนไพ่ใบ The The Moon ที่ผ่านมาเลยนะคะห้าถ้วยห้าถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าคุณ เสียใจอะเศร้าโศกเรื่องอะไรอย่าลืมนะใครที่บอกว่าแหมอาจารย์น่ะดูดวงอะอะไรๆก็ดีไปหมดความรักไม่เห็นจะดีเลยเพิ่งเลิกกับแฟนมาก็จะบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะอะไรที่ไม่ดีอะมันก็คือผ่านพ้นไปแล้วนะคะแปลว่ามันไม่ใช่มันไม่คลิกมันมันมันไม่ใช่โซเมทมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องอยู่ต่อจากกันไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปสูญเสียเศร้าใจอกหักเขาจะกลับมาหรือไม่นั้นเนี่ยมันถ้ามันจบไปแล้วก็ถือว่ามันไม่ใช่นะคะใครที่ต้องออกจากงานหรือตกงานอยู่อาจจะมีความทุกข์ใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันแย่จังเลยในช่วงนี้นะคะแต่ก็อย่างน้อยก็จะมีกำลังใจจากคนรอบข้างนะเพื่อนหรือครอบครัวก็เป็นแรงผลักดันอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าใครถามเกี่ยวกับเรื่องงานก็จะบอกว่าช่วงนี้ มันดวงดาวมันกำลังขยับขยายตัวอย่าลืมดาวเสาร์มันก็ใหญ่มากดาวพระพฤหัสก็ใหญ่มากนะคะให้เวลาดวงดาวมันทำงานหน่อยมันเป็นปกติแหละช่วงนี้ที่คุณจะรู้สึกเศร้าเหงาเซ็งเบื่อไม่อยากจะทำอะไรขี้เกียจไปหมดนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกรอเวลานะคะเมื่อมันถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะดีขึ้นเองตามลำดับเนาะช่วงนี้ก็คิดมากกันไปนิดนึงนะคะอ่ะค่อยๆใจเย็นแล้วเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายที่จะหยิบให้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ โอ้โห ก็ขึ้น King of Pentacles อีกแล้วอืม King of Pentacles ก็คือราชาเหรียญ เงินจะต้องดีขึ้นจากการเลื่อนขั้น เงินจะต้องดีขึ้นจากการได้คอมมิชชั่น หรือเงินการเงินดีขึ้นจากผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนนะคะ หรือแหมไม่อยากจะพูดคำนี้เลยบางทีมันอาจจะแทงใจดำบางคนโบนัส ไม่รู้ว่าได้กันหรือเปล่านะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่มาก แต่ว่ามันคงจะมีทางที่เงินเข้ามาไม่ว่าเอ่อเงินเข้ามามันก็หลายทางหมายถึงบางคนอาจจะลงขายของเก่าออนไลน์ไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยค่ะก็มีเงินช่องทางที่เข้ามาเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะหยิบจับหรือทำอะไรในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาในกระเป๋าไม่มากก็น้อยนะคะแต่เงินเข้ามาอย่างแน่นอน ช่วงนี้อย่างที่บอกถามว่าลงทุนได้ไหมทำธุรกิจเริ่มต้นใหม่ลงทุนไปงานที่ใหม่ได้ไหมดีตอบว่าต้องดีแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินมากแต่จะบอกว่ามันก็หามาได้เพราะว่าจริงๆแล้วชาวราศีเมษเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ราหูค้นทรัพย์อยู่แล้วและในช่วงมกราไปเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรที่ติดๆขัดๆอยู่เพราะว่าอะไร เพราะว่าแหมปีใหม่เนาะก็ถ้าไม่ซื้อของขวัญให้กับครอบครัวเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีการใช้เงินขึ้นไปเพื่อการเฉลิมฉลองหรือว่าเป็นการจ่ายหนี้จ่ายสินมันปกติที่เงินน่ะมันจะต้องจ่ายออกแต่ว่าคุณก็หามาได้นั่นคือสิ่งที่แบบ ดีใจนิดนึงไม่งั้นว่ามีแต่รายจ่ายแต่ว่าไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนอันนั้นยิ่งทุกข์หนักนะคะอันนี้ รวมถึงคนที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้พบแหมจริงๆความรักดีมากๆเลยนะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะในการหยิบไพ่ Tarot ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่เป็นไปในทิศทางที่ดีหมดเลยจริงๆไพ่ไม่เสียไพ่เสียเนี่ยขึ้นแค่สองใบคือน้อยมากก็คือมันอยู่ที่ตัวคุณเองไม่ได้มีใครมาทำให้คุณเสียด้วยคุณเป็นคนคิดมากไปเองวิตกกังวลไปเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปจัดการตรงนั้นเมื่อเรารู้ว่าข้อเขาเรียกอะไรข้อบกพร่องของเราคืออะไรเราไปทำใจให้ได้แล้วเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขรอความสำเร็จที่กำลังเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเอมี่กรวรรณด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปวิดีโอใหม่สำหรับราศีต่อๆไปนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ